สภาพความเป็นจริงของโลก โดยหลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย พวกเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว ครูบาอาจารย์ ท่านก็มาโปรด มาปลานพวกเรา พวกเราก็เข้าใจดี ในลัทธิข้อปฏิบัติ อันนี้ก็ขอให้พวกเรา เร่งรัดข้อปฏิบัติให้ดูเถอะ ว่าใครสามารถมีความดีขึ้นมาได้ยังไงบ้าง ก็พยายามพิสูจน์กันอยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรเกินขึ้นมา เพราะฉะนั้น อยากให้พวกเราเร่งบำเพ็ญกัน และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเราก็ไม่ใช่ฝ่ายปริยัติ ก็ไม่จำเป็นอะไร ที่จะต้องมาสอนกันซ้ำๆซากๆ เหมือนทางปริยัติ อย่างปริยัติสอนกันซ้ำๆซากๆ จนจบได้เก้าประโยค แต่ในเมื่อไม่ประพฤติปฏิบัติ ไม่บำเพ็ญ ก็ไม่ได้อะไร ก็ไม่มีอะไรถมไป ผู้ที่เรียนได้แปดเก้าประโยค แล้วคุณธรรมความดีทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ได้มาเป็นคุณสมบัติของตัวเองเลย รู้กันแค่ประสาทสมองเท่านั้น ไม่ได้รู้เข้าถึงใจ อันนั้นไม่เป็นไปเพื่อความสำเร็จได้ พวกเราศึกษาธรรมะปฏิบัตินั้น ก็ไม่มีอะไร เหมือนสมัยพระพุทธเจ้า สอนยุคสมัยกระโน้น ไม่ใช่จะมาเสียเวลากันเก้าปีสิบปี ยี่สิบปี บางทีท่านนั่งอบรมอยู่ บางทีไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไป เขาเข้าใจหลักสูตรข้อปฏิบัติแล้ว ก็ไปบำเพ็ญ ก็ได้สำเร็จมรรคผล บางท่านบางองค์ ในเมื่อเกิดความสงสัย ก็เข้ามากราบเรียนต่อ พระพุทธเจ้าก็สอนต่อ ก็ไปบำเพ็ญกัน เท่าที่สังเกตดูแต่ละองค์ รู้สึกไม่ได้ศึกษามากมายเลย นอกจากพระอานนท์เถระเจ้า ซึ่งเป็นผู้เป็นพหุสูตรนั่นน่ะ ได้ศึกษามาก เพราะขอพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ไปเทศณสถานที่ใด อานนท์ไม่มีโอกาสติดตามไปด้วย กลับมาถึงอารามแล้ว จะดึกแสนดึก ก็ต้องสอนธรรมะซะก่อน พระพุทธองค์ก็รับ แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างนั้น แต่แล้วก็เป็นผู้ได้สำเร็จล่าช้าที่สุด จนพระพุทธเจ้านิพพานซะแล้ว ถึงสามเดือน จึงได้เป็นไปเพื่อความสำเร็จ อันนี้เป็นอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว ก็ไม่จำเป็นอะไร ที่เราจะต้องไปดูฝอย คือตำราของจริงได้ประสบมาแล้ว ทั้งตัวของเราเอง และทั้งผู้อื่น เราก็ได้ประจักษ์มาแล้ว ทั้งสายหูและสายตาและจิตใจ ก็พอที่จะเอามาพิจารณาได้ว่า ดีหรือชั่ว น่าหลงไหม ที่เขาหลงกันนั้น น่าสุขไหม ที่เขาสุขกันนั้น เมื่อเช้าไปเจอสองสาย อยากจะเข้ามาพรมน้ำมนต์ ก็ต้องไล่กลับ บอกให้ไป เดี๋ยวไปเอากันมา เดี๋ยวไปกอดร้องไห้กันเสียก่อน ให้พอแล้ว ก็ค่อยมานะ เดี๋ยวพรมน้ำมนต์ให้ เรื่องของเรื่องคือ อีกฝ่ายหนึ่งก็สามี ซื้อพลอยไป ก็ซื้อจากคุณเผือกนี่เอง เกิดไปได้กำไร ซื้อไปแล้ว ไปขายได้กำไร ไม่เอาแม่บ้านมาทานอาหารด้วย กลับไปเอาคนอื่นๆ หรือแฟนใหม่เขา เพื่อนฝูงมาทานอาหาร แม่บ้านที่อยู่บ้าน ก็น้อยอกน้อยใจเสียใจว่า ทำไมเวลาทุกข์ ก็มาทุกข์อยู่ด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างลำบากด้วยกัน ปัจจุบันนี้มันฝืดแสนสาหัส ไหนจะต้องค่าเทอมของเด็ก ไหนจะต้องเสียค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟสารพัด ทำไมไม่คำนึงถึงเหตุการณ์อันนี้ พอขายพลอยได้กำไรแล้ว พากันไปทานอาหารกัน อีกกระทึกคลึกโครม เพื่อนฝูงญาติมิตร ทั้งของใหม่ด้วย คนที่อยู่ทางบ้าน ก็กลุ้มอกกลุ้มใจ และเสียใจ พอเสร็จเรียบร้อย อิ่มเมากลับมา ก็มาจวกกัน ก็เลยต้องแยกทางเดินกัน แยกทางกันเดิน บอกว่าทำไมไม่ไล่มาวัด ไม่มาแล้ว เขาหนีไปอยู่กับเพื่อนเขาแล้ว เลิกกันไปซะแล้ว อีกเจ้าหนึ่งกำลังจะคลอด ท้องใหญ่โยอยู่ ก็นั่นก็อีกเหมือนกัน อีกฝ่ายหนึ่งกำลังไปติดอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะคลอด น้อยอกน้อยใจ เสียใจว่าทำไมล่ะ ถึงไม่เห็นความทุกข์ กำลังจะคลอดอยู่แล้ว อีกสองสามวันนี้ ทำไมถึงไปมัวเพลิดเพลิน ไปในสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่ควรอย่างนั้น ทะเลาะกัน เอา แตกกันอีกไปรายหนึ่ง ก็เลยแยกกันเป็นสองคู่เมื่อเช้านี้ ก็เลยบอกว่า จะเอายังไงกันล่ะ ไป เดี๋ยวกลับไป ไปเอากันมาพรมน้ำมนต์ เขาไม่กล้า เพราะเขาท้อง บอกไม่เป็นไร ไปเอากันมา เดี๋ยวเข้าไปในห้องเสียก่อน กอดคอกันร้องไห้ให้พอเลย แล้วก็กลับมา เดี๋ยวพรมน้ำมนต์กัน สิ่งจริงๆเหล่านี้แหละ เราเอามาคุยกัน ไอ้เรื่องตำราที่ไปยกมา ว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างโน้น พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ไปกำหนดตามตำรับตำรานั้น มันไม่ใช่ของจริง เราผู้ปฏิบัติ เราเอาของจริงๆมาคุยกัน ทุกคนก็เห็นมาแล้ว ของจริงเหล่านั้น มองดูความเป็นอยู่ในโลกแล้ว จะตำหนิโลกซะเลยหรือ มันก็ดูจะไม่ถูก เพราะบางคนไม่เข้าใจว่า โลกคืออะไร เข้าใจว่าโลกคือก้อนดินนี้ ความเป็นจริง โลกคือฝูงสัตว์ต่างหาก หรือโลกคือโลกธรรมแปดต่างหาก เป็นโลกของธรรมะ จะก่อให้เกิดความเศร้าสลดจิต แล้วมองเห็นสภาพความเป็นจริงของโลก ซึ่งเราเคยหลงไหล คนอื่นหลงไหล มันน่าหลงไหลไหม มันดีตรงไหน เราเอาเรื่องของจริงๆมาคุยกัน โลกนี้คือฝูงสัตว์ สรุปให้มันได้ความซะ โลกนี้คือโลกมายา เอางั้นนะ มันมายาโลกนี้ มันมีอะไรจริงจังนัก ดูเอง อันนี้ดูกันให้ดี อ่านกันให้ดีๆ เราเกิดมากี่ล้านกี่แสนชาติมาแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่นี้ ไม่ใช่เฉพาะชาติเดียวนี้ มาทุกภพทุกชาติ แต่เรื่องอะไรที่เราจะมาทรมานกันอยู่อย่างนี้ ทั้งกายและทั้งใจ มันน่าจะจบจะสิ้นกันสักทีแล้ว เพราะเราก็เกิดมากันเหลือเกินแล้ว เกิดแล้วก็ตาย มาเผชิญความทุกข์ทางกายทางใจ ตายไป เกิดมาอีก ไปเผชิญความทุกข์ทางกาย ทางใจอีก ตายไปอีก เกิดมาอีก มันจะจบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น พวกเรา ดึงเอาสิ่งที่พวกเราหลง ก่อให้พวกเรามาเผชิญกับสิ่งเหล่านี้นั้น มาคุยกันสักทีสิ ว่ามันเป็นยังไง คณะอาจารย์หญิง ก็สันทัดอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้ ก็ดึงเอามาสอนลูกน้องตัวเอง ว่าสภาพความเป็นจริงในโลกนี้ มันมีอะไร โลกนี้มันโลกมายาต่างหาก ไม่สมควรที่เรา ผู้เป็นธรรมะ จะต้องไปหลงไหลกับเขา เราก็มาสอนกันสิ เรื่องความทุกข์ ความทรมานต่างๆ มีอะไรบ้าง ไล่กันไปเถอะ ไล่ขึ้นมา ความเอาอกเอาใจผู้อื่น ตลอดความเป็นอยู่ของตัวเอง อุ้มท้องคลอดลูก เลี้ยงลูก สังคมไม่เสมอเหมือนเขา เขาเอาเปรียบเรา เราทุกข์ยังไงบ้าง เอามาคุยสู่กันฟังสิ อย่างนี้หรือ มันสุข อะไรมันสุข อยู่ตรงไหน ลองเอามาคุยกันสิ ดึงขึ้นมาให้หมด เอามาวิจัยกัน